ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้านาอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับสองเล่มนะครับ อีกเล่มหนึ่งนั้นนะครับ ด้ามงาแกะและอีกเล่ม ด้ามงาธรรมดานะครับฝักไม้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับ ยุคต้นนั้นจะหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่ายุคกลางนี้นะครับนะครับส่วนมาก ก็ด้ามงาฝักไม้นะครับเป็นมีดยุคกลางตอนต้นนะครับนะครับ แต่ถ้ามีดยุคกลาง ตอนกลางตอนปลายนั้นนะครับจะ ด้ามงาฝักงาเยอะนะครับ อันนี้นะครับก็ต้องศึกษาเรียนรู้นะครับก่อนตัดสินใจนะครับ สำหรับท่านที่ผู้จะ บูชานะครับ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับเราค่อยตัดสินใจบูชากันนะครับ เล่มแรกนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับนี่นะครับเล่มแรกนะครับ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ในรูปแบบ นะครับ มีดขูดว่านนะครับ มีดขูดว่านหั่นยานะครับ ก็ใช้สำหรับ ทำยาสมุนไพรนะครับ นี่นะครับด้ามงานะครับ นะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับ งาก็ท่อนใหญ่เลยนะครับโอ้โหดีครับ ลายข้าวหลามตัด นะครับ ลายข้าวหลามตัด นะครับงาเก่านะครับ ด้าม งา ฝักไม้นะครับ นะครับ นี่นะครับ ไม้ก็ต้องดูนะครับเป็นส่วนประกอบนะครับไม้เก่านะครับก็ต้องมี รอยใช้งานนะครับ นี่นะครับ ดูครับเขาใช้งานกันอย่างจริงจังนะครับ เรียกว่า นี่นะครับ รอยขาดออกไปสามเส้นนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเป็นยกพกพานะครับ นะครับขนาดกลางขนาดใหญ่ก็ว่าได้นะครับสิบสองนิ้วนะครับยาวรวมด้ามนะครับ ใบก็อยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับเป็นมีดขูดว่านนะครับ นะครับ ไอ้เรื่องสรรพคุณ พุทธคุณนะครับก็เหมือนเดิมนะครับในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับ แล้วก็ ป้องกันคุณไสยป้องกันมนต์ดำนะครับพวกผีปีศาจอะไรก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเพิ่มขึ้นมาก็คือ ใช้ขุดว่านได้นะครับขุดว่านนะครับ หั่นยานะครับนี่นะครับ มีดแบบขุดว่านนะครับนี่นะครับเรามาดูภายในกันนะครับนี่ นี่นะครับภายในก็เก่านะครับสวยงามนะครับ สมบูรณ์นะครับ พกพาไปไหนมาไหนนะครับติดบ้านติดรถนะครับ ป้องกันนะครับไม่ให้มันเกิดเหตุร้ายต่างๆนะครับนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับโอ้โหต่อพศไว้นะครับสองสี่ห้าหกนะครับนี่นะครับ ก็ เก้าสิบกว่าปีแล้วครับนะครับเกือบเกือบร้อยปีนะครับ นี่นะครับมีดเล่มนี้นะครับดูเหล็กนะครับ ออก เขียวๆคำๆนวลๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ที่ว่า มีดขุดว่านนะครับปลายจะไม่แหลมนะครับเพราะมนๆนี้นะครับเอาไว้ขุดยานะครับ นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ ช่วงนั้นมีโรคระบาดนะครับนะครับช่วงนั้นมีโรคระบาดนะครับ หลวงพ่อเดิมก็คิดขึ้นมานะครับทำขึ้นมานะครับ นะครับขุดว่านว่านนั้นจะมีตัว ยาแล้วก็มีของรักษานะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับเราก็ต้อง ขอนะครับแล้วก็กรีดรอบ นะครับ ยานะครับ แล้วค่อยขุดนะครับหรือว่าจะตัดเอาเครือนะครับ เป็นเครือเถาวัลย์นะครับหรือว่าจะเป็นต้นไม้นะครับเล็กๆอย่างนั้นนะครับ เราก็กรีดรอบนะครับขอนะครับ ไม่ให้ตัวยานั้นหนีหายไปไหนนะครับเพิ่มประสิทธิภาพนะครับนะครับ อันนี้นะครับ หลวงพ่อเดิมก็คิดขึ้นมาแบบนั้นนะครับนะครับแล้วก็ได้ผลนะครับเกินคาดนะครับ หลังจากเอามาทำยาให้กับชาวบ้านนะครับ ต้มกินนะครับ ทีแรกก็ต้มอยู่ในวัดนะครับนะครับต้มแล้วก็ ให้ญาติโยมนะครับ ผู้คนผ่านไปมานะครับ ทำบุญแล้วก็กินยาสมุนไพรนะครับ นะครับต้มนะครับ แล้วก็หายจากโรคร้ายต่างๆนะครับนี่นะครับฝั่งนี้ต่อไว้นะครับหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะครับนี่นะครับ ลายสวยงามนะครับลายโอ้โหลายแบบนี้จะไม่ค่อยเจอเลยนะครับหายากนะครับ นี่นะครับ เฉพาะใบนี้เจ็ดนิ้วนะครับนี่นะครับดูเหล็กนะครับนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ฝังตะกรุดนะครับหลวงพ่อเดิมไว้อย่างนี้นะครับนี่นะครับ ตอนเข้าคลั่งนะครับนี่นะครับตอนเข้าคลั่งนะครับเขาก็เอาตะกรุดฝังไว้นะครับเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับบอกได้เลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับใครได้ไปนี่สุดยอดนะครับ นะครับ พึ่งพาพุทธคุณกันนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันชาตรี ป้องกันคุณไสยป้องกันมนต์ดำนะครับพวกผีปีศาจลมเพลมพัดนะครับป้องกันภัยร้ายต่างๆไม่ให้เกิดในครอบครัวและ ชีวิตของผู้ที่ถือครอบครองมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับเปิดคมหน่อยๆนะครับเพราะว่าต้องหั่นยานะครับ หลังจากได้มาแล้ว ตากแดดแล้วนะครับก็ต้องมาหั่นมาสับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้มกินนะครับ นี่นะครับยาสมุนไพรนะครับเป็นมีดรูปแบบลักษณะขูดว่านนะครับนี่นะครับ ซึ่งจะหาพบเจอได้ยากนะครับนะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันเพื่อความตัดสินใจนะครับ นะครับการบูชานะครับ เพราะว่าบูชาไปแล้วนั้นจะคืนกันไม่ได้นะครับ นะครับก่อนบูชาก็ต้องดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับ นะครับศึกษาเรียนรู้นะครับก่อนตัดสินใจนะครับ นะครับ ว่า จะเอารูปแบบไหนนะครับ รูปแบบนี้นะครับในด้าน พุทธคุณนั้นก็เหมือนกันทุกอย่างแต่เพิ่มขึ้นมาก็คือ ขุด ยาหั่นยานะครับทำเกี่ยวกับยาสมุนไพรนะครับนะครับนี่นะครับ ทรงอาจจะไม่สวยงามนะครับแต่ก็ในรูปแบบ นะครับ ออกมาเป็นรูปแบบนะครับขูดว่านนะครับนี่นะครับตรงนี้จะแหลมหน่อยนะครับ ขูดว่านขูดยาได้นะครับนะครับแล้วก็มาสับหั่นยานะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับ ท่านใดสนใจเล่มนี้นะครับ นะครับนี่นะครับ ตะกรุดโผล่ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ นะครับ สวยงามนะครับ ไม่ต้องไปเอ็กซเรย์หาเลยนะครับ นะครับขึ้นมาให้เห็นอย่างนี้เลยนะครับ ตอนเข้าคลั่งนะครับ ตอนบรรจุผงมวลสารลงไปนะครับ นะครับ ก็แล้วแต่เขาจะหยิบใส่นะครับนะครับ แล้วก็เอาข้างปิดไว้นะครับแล้วก็ปลายเหล็กตรงนี้นะครับเผาไฟแดงๆแล้วก็ กดลงไปนะครับทำให้เดือดนะครับ นะครับแล้วก็ทะลักขึ้นมาอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับเล่มนี้นะครับ นะครับ ยาวรวมด้าม สิบสอง นิ้วนะครับ เฉพาะใบเจ็ดนิ้วนะครับ นี่นะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนี่นะครับเล่มนี้นะครับด้ามงาแกะ พ่อปู่ฤาษีนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ฝักก็แกะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นแม้พิเศษนะครับนะครับเป็นนาคเป็นเงินนะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับดูงานะครับ เอามาให้ดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับในซอกในร่องนี้นะครับจุดสังเกตนะครับนี่นะครับ การแกะแกะด้วยมือนะครับนี่นะครับใช้ของมีคมขูดแกะอย่างนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับในคราบในร่องอย่างนี้นะครับคราบไคลเข้าไป เกาะตามเป็นธรรมชาตินะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ความเก่าความ นะครับใช้งานนะครับนี่ โอ้โหนะครับ สุดยอดนะครับนี่นะครับ พ่อปู่ฤาษีนะครับ ผู้ทรงพระคาถาต่างๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับสวยงามมากนะครับศิลปะนะครับ นี่นะครับ แม้พิเศษนะครับเป็นเงินนะครับเป็นนาคนะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับดู ลายสวยงามนะครับ นี่นะครับ ก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือไม้นะครับไม้นะครับ นี่นะครับวัสดุ นะครับโอ้โห นะครับเก่านะครับเป็นริ้วๆอย่างนี้นะครับไม้เก่านะครับนี่นะครับ ความเก่านะครับ ก็มีรอยเหี่ยวรอยยุบรอยย่นอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ เป็นเงินนะครับเป็นนาคนะครับ นะครับสวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับงาก็เป็นริ้วๆอย่างนี้นะครับนะครับหลั่นลาวอย่างนี้นะครับนะครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับ นะครับ เราก็มาดูภายในนะครับนี่นะครับ ภายในก็เก่านะครับนี่โอ้โหนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ โปร่งโล่งนี่นะครับ นี่ นะครับ เจ้าของสั่งทำพิเศษนะครับนะครับผู้มีฐานะพอสมควรนะครับถึงจะได้ครอบครองแบบนี้นะครับสมัยก่อนนะครับ ดามงาฝักไม้นี่ก็ถือว่า เป็นยอดนิยมในช่วงนั้นนะครับนะครับ เราก็มาดูบนใบมีดกันนะครับนี่นะครับ ลาย ตอกนะครับเป็นลายน่องสิงนะครับ ลายแบบนี้ก็ฝีมือของช่างฉิมนะครับนี่นะครับ ตอกลาย ชัดเจนนะครับสวยงามอ่อนช้อยเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับดูในร่องนี้นะครับนะครับ ก็มีรอยเซาะด้วยมือนะครับนี่นะครับเป็นคลื่นๆนะครับนี่นะครับ คราบใครก็เข้าไปเกาะตามธรรมชาตินะครับนี่นะครับ เหล็กอย่างดีเหมือนกันนะครับนะครับออกเขียวๆคำๆนวลๆนะครับมี ผสมมวลสารหลายอย่างนะครับ ไม่ใช่เอาเหล็กตามท้องตลาดมาตีมานวดนะครับนะครับ นะครับเขาต้องมาต้มนะครับ ต้มถลุงนะครับ ได้เป็นก้อน นะครับพอประมาณแล้วเขาก็มาตีมานวดมาทุบนะครับ เผาไฟแดงๆนะครับเรามาตีให้เข้ากันนะครับ อย่างนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ มาทำนะครับโอ้โหนะครับดูครับในร่องนี้นะครับเสาะตอกด้วยมืออย่างนี้นะครับนะครับ ที่ถูกสร้างด้วยนะครับ มนุษย์นะครับ สร้างที่ถูก วิธีอยู่ในรูปแบบอะไรอย่างนั้นนะครับนี่นะครับ ตีขึ้นมาแล้วก็ให้เรียบแล้วก็กบไซเหล็กนะครับใส่ให้เรียบอย่างนี้นะครับรอยริ้วๆอย่างนี้รอยกบไซเหล็กนะครับนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ทำให้เรียบแล้วก็ขึ้น handmade ตอกลายนะครับนี่นะครับ ช่างตอกลายช่างตีมีดนะครับคนละช่างกันนะครับนะครับ <coughs> ช่างทำแหมช่างทำด้าม ทำฝักนะครับ <coughs> จะมีหลายช่างนะครับขออภัยนะครับนะครับ นี่นะครับการเข้าคลังก็แน่นเปี้ยเลยนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนี่ เอามาให้ชมกันใกล้ๆวันนี้นะครับนี่นะครับ ความตัดสินใจนะครับนะครับเฉพาะใบในเก้านิ้วนะครับนี่นะครับเฉพาะใบเก้านิ้วนะครับนะครับ ยาวรวมด้ามสิบห้านิ้วนะครับเล่มนี้นะครับ ลายกระหนกสวยงามนะครับนี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับตัดสินใจได้แล้วก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนี่นะครับ นี่นะครับด้าม งาแกะ พ่อปู่ฤาษีนะครับ แม้พิเศษนะครับนี่นะครับ สามร่องนะครับเหล็กก็เหมือนกันนะครับ บิดจุบเดียวกันนะครับกลางตอนต้นนะครับ สนใจเล่มไหนนะครับรูปแบบใดนะครับก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านที่จะโทรมาปรึกษาพูดคุยให้คำชี้แนะนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ท่านใดจะแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ก็แอดไลน์มาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับเผื่อคลิปทางหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ